วัสดีแม่นิ
สวัสดีค่
หวัดดีจ้าแม่
ค่ะ
ค่ะสวัส
นี
ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นิ คนดังคนเดิม
คน คนฝันแม่น
คนฝันแม่น
จ้า
ค่ะ
จักสิแม่นรึบ่แม่นเด้องวดนี้ เพราะว่าบ่ได้เป็นโต
อันนี้เฮากลับ
เทิงมันก็ยังเพิ่งจะต่องวดเนาะ
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี น่ะบอกให้ตามความฝันแม่นีหลายก็เลยพอดีมื้อนี้เห็นแม่นีก็เลยถามแม่นีเลยว่า ฝันอยู่ฝันอยู่ก็เลยนี่ล่ะสิมาเว้าสู่
ฝันอยู่
เอฟ ซี ฟังแม่นบ่จ้า
ฝันเวลาเก่าคือตีสี่ ประมาณตีสี่นี่ล่ะ ฝันแล้วก็ตื่นเลย
ฝัน
ความฝันน่ะ อั่น คือจั่งว่าไปทางใดบ่รู้คือกัน ไปบัดนี้ อั่น เพิ่นเฮ็ดโรงทาน
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดโรงทาน บัดนี้โรงทานที่เฮ็ดนั่นเป็นขนมจีน เป็นขนมจีนก็เลยไปเฮ็ดให้ อั่น พ่อศิลป์เพิ่น ก็เลยถามกันว่า เอ้า โรงทานนี่ อั่น ผู้ใดเป็นอิหยังคือได้เฮ็ดโรงทาน เขาเจ้าเลยว่าโรงทานนั่นวันเกิดปู่นาคว่าซั้น
อืม
วันเกิดปู่นาคแล้วบัดนี้ก็ อั่น ปู่อายตนะก็ตายว่าซั้น เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่า อั่น พอ พอนั้นจั่งซั้นก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา มานั่งคิดใส่ความฝันเจ้าของอยู่ คือฝันแบบนี้คือบ่ให้เป็นโตอะนะ
เพราะว่าทุกเที่ยนี่มันสิเพิ่นสิมาให้เป็นตัวเลขเลย
แม่นแม่น คัน คันมื้อใดที่สิบ่ฝันนี่ตื่นมาก็คือฟ้าแปนจ่างป่างเลยนะ
จ้ะ
จื่อหยังบ่ได้ แต่คันมื้อใดฝันน่ะก็สิฝันน้อยน้อย
ค่ะ
จำได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น คือสิจำได้เลยอะนะ
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่นฝันเห็นเพิ่นอายุเท่าใด
ผู้ที่ฝันเห็นน่ะ เพิ่นอายุเพิ่นหกสิบปี แต่ว่าปู่อายตนะนี่เพิ่นเป็นปู่เนาะ
อ่า
ปู่ก็ตีใส่เพิ่นเป็นเก้าแม่นบ่
ค่ะเพิ่นตุย
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นตุย
อ่า
ก็เลยตีใส่เก้าศูนย์
อืมอายุที่ว่าปู่นาคอั่นวันเกิดเพิ่นน่ะก็อายุหกสิบ
แม่น แม่น
ก็คือกลับหัวให้เลย
คิดว่า
ว่าเพราะว่า
หกศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่านั่นเพราะว่าเพิ่นบอกว่า อั่น เป็นงานวันเกิดปู่นาค
ค่ะ
บัดนี้ อั่น ปู่อายตนะน่ะเพิ่นก็ตุยแล้วว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นว่า แต่ว่าหั้นบ่รู้ดอกว่าผู้ใดเว้า ได้ยินแต่เสียงมา
มาแต่เสียง
แม่น มาแต่เสียงคือเก่า
งวดก่อนนี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษดีให้แต่ว่างวดนี้เป็นเสียงมาแฮ่งบ่แม่นตัวเลข
แม่น โอ๊ย ขนหัวลุก <laughs>
<chuckles> เสียงมาเนาะค่ะเนาะ
เสียงเพิ่นมา
มาให้แต่เสียง
ก็เลยที่แรกก็ถามอยู่ หันเหลียวหาเสียงผู้ใดเว้าอยู่ไส อั่น ว่าวันเกิดปู่น่ะ คือว่าปู่อายตนะก็ตุยแล้วว่านะ
ค่ะ
ก็เลยลุกขึ้นมา มานั่ง เลขก็เลยถามว่า อั่น เลยถาม อั่น พ่อบ้านอยู่เรือนล่ะว่าถาม อั่น อายุปู่นาคให้แหน่ เพิ่นอายุจักปีแล้วว่าซั้น
ค่ะ
บัดนี้ อั่น ปู่เลาก็เลย LINE มาบอกว่าเลาอายุหกสิบปี
เกิดวันที่หนึ่งตุลา
เกิดวันที่หนึ่งตุลาบ่
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่น บัดนี้ปู่อายตนะน่ะเพิ่นก็เป็นปู่เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยตีใส่เพิ่นเป็นเก้า แต่ว่าเพิ่นบอกว่า อั่น เพิ่นตุยแล้วอะนะ ก็เลยว่าตุยแล้วก็มีแต่ อั่น ศูนย์ซั้นตั่วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยได้มาเท่านั้นล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เป็นโตดอก ก็ลองเบิ่ง
ก็รอเบิ่งอีก
แม่น
แต่ว่าอันนี้เป็นเสียง เป็นเสียงผู้ชายแม่นบ่ค่ะ
เป็นเสียงผู้ชาย
แต่ว่าคุทุกเที่ยที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นได้มาเป็นตัวเลขไปเลยคันบ่เขียนให้ก็คือเพิ่นสิบอกเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลย แม่นค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันบ่มีตัวเลขบ่มีหยังแต่เพิ่นมาบอกแต่ว่า
งวดนี้มันเป็นปริศนา
ก็มันอาจสิต่องวดมื้อนี้วันที่สามหนึ่งเนาะ
แต่ว่าปริศนาก็ ก็ชัดอยู่เดะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบอกว่ามันเป็นวันเกิดของปู่นาคแม่นบ่
ค่ะ
เป็นวันเกิดของปู่นาค แล้วบัดนี้ปู่อายตนะน่ะก็ตุยแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
แต่ว่าวันเกิดเพิ่นย้ำเพิ่นเน้นว่าวันเกิดบ่ค่ะวันเกิดปู่นาคนี่วันที่หนึ่งเดะถ้าจำได้
แม่น
เพราะว่าเกิดตรงกัน
แม่น วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง
ค่ะหนึ่งตุลา
แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะหกสิบปี
หกสิบ แต่เพิ่นว่าวันเกิด
เพิ่นว่าวันเกิด
เอาให้ เอฟ ซีฟังเอานำ
แต่ธรรมดาเราก็อายุเพิ่นน่ะหกสิบ แต่ว่ารึสิขึ้นมาหกหนึ่งอยู่บ่ อันนี้ก็คือบ่รู้
วันเกิด
แต่ว่า อั่น ก็เอาหกศูนย์เนาะ เพิ่นว่าเน้นมาว่าหกศูนย์
ค่ะ เอาตามแม่นิแปลล่ะ เพราะว่าแม่นิฝันแล้วแม่นิก็ตีออกมา มันก็แม่นคือกัน
แม่นีก็ตีเป็นหกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์
อืม
แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าก็มาเอาเป็นหกเก้านำ
หกศูนย์เก้าศูนย์หก
มาจับใส่กันอีก
จ้า มาจับใส่กัน
เก้า
อ้าวตัวเลขแม่นิเนาะค่ะ
ก็ก็รอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายสิเพิ่นสิให้ฝันเป็นโตบ่
ค่ะ เพราะว่าปกติแม่นิสิมีฝันต่องวดแล้วก็ไปฝันโค้งสุดท้าย
ตามปกติเนี่ย
ก่อนสิออกอีก
ถ้าแม่นีปล่อยไปแล้วจั่งซี้มันสิมีฝันนั่น คือคันเลขเข้าก็สิมีฝัน
จ้ะก็ค่อย
ฝันย้ำให้อยู่หั้นแหม
ค่อยรอติดตามไปอีกเนาะ
จ้า
จ้ะอ่ะตัวเลขแม่นิที่สิให้ เอฟ ซี ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนมีตัวใดแหน่ก็จ้ะอ้าว
มาแล้วมาแล้วแม่นี้ฝันแม่นนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาหลายตัว
บ่หลายโตจ้า
ตีจากความฝันนะครับ หกศูนย์เก้าศูนย์หกเก้านะครับ สามชุดนะครับ
สองตัวนี่ล่ะไปก่อน
ค่ะ แต่สำหรับแม่นี่มักตัวใดจ้ะ
แม่นี้
แม่นีมักทั้งสองแหม
มักทั้งหกศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่าธรรมดาเลขตัวนี้ก็มักซื้อซุงวดอยู่แล้ว
จ้ะอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ความฝันแม่นี่แต่ว่ากะบอกสู่ เอฟ ซี ฟังก็คือว่ามันบ่ได้เป็นโตทุกเทื่อที่แม่นีเพิ่นฝันได้เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขให้เป๊ะๆเลยแต่ว่าอันนี้แม่แม่นีก็ว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าวันเกิดปู่นาค
แม่นจ้า วันเกิดปู่นาค แต่ว่าหั้นบ่เห็นคนที่บอกเดะ เป็นเสียงมาคือเก่า
ค่ะแต่แม่
เป็นเสียงเว้ากัน แต่ว่าหั้นบ่เห็นคน
ค่ะแม่นีเพิ่นก็มีขนหัวลุกเนาะค่ะตอน
เราก็รอเบิ่ง คัน คันปล่อยไปแล้วบางเทื่อมันก็มีฝันให้ย้ำให้อยู่
ค่ะ
คือจั่งงวดที่ผ่านมา
ค่ะก็
ค่ะ
ลูกก็เอากุ้งมาให้อีกเนาะโค้งสุดท้าย
แม่น ลูกเอากุ้งมาให้
งวดที่
ให้ก็ให้หลายเดะ เต็มกะตาพู้นเดะงวดที่ผ่านมา
จ้า
แม่นี่ฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีทั้งปลาทั้งกุ้ง
จ้า มี มีทั้งปลาทั้งกุ้งก็ตีใส่เก้าแปดโลดแหล้ว ปลากับกุ้ง
อืม
เก้าแปดกับแปดเจ็ด
แม่น
แม่นี่ก็เลยได้ทั้งสองงวดที่ผ่าน
แม่น
ที่ตี
มา
ทั้งบนทั้งล่าง
ที่ตีแปดเจ็ดงวดที่ผ่านมา เพราะว่าลูกมันตัวจออยู่แล้วอะนะ
จ้าจอแจ็ค
ก็เลยตีเป็นเจ็ด
อ๋อ
อืม
อืม
ค่ะ
เลยตีเป็นเจ็ด สามตัวก็ตีใส่เจ็ดแปดเก้าแหล้วเจ้าของซื้อ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมาแยกสองตัว
แม่น แยกสองตัว
ตัดเลน
ก็คือว่ามันตัวเดียวกันกับที่ปล่อยไปอยู่แล้วอะนะ
จ้า
ค่ะ
อ่า
วันนี้มั่นใจป่ะแม่
เป็น
ก็บ่ทันได้มั่นใจปานใด แต่ว่าคิดว่า
มันน่าจะแม่น
เออเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นเดะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บ่เกือบร้อย
จ้า เพราะว่าเพิ่นให้ ให้เป็นตัวมาหลายงวดแล้ว เพิ่นอาจจะให้เป็นปริศนาก็ได้
อื ม
ค่ะ
มัน
วันนี้ก็เลยมั่นใจคือกัน
มันก็แล้วแต่ดวงไผเนาะ
จ้า
จ้าแม่
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ค่ะ
ตั้งแต่อันนี้มาเขาจังหวัดติดแล้วก็จ้า
โอ้ มาตั้งแต่งวดห้าหก หกห้าห้าหกมาเดะ มันจักงวดแล้วล่ะ
หลายงวดอยู่เดะเนาะค่ะ
จักงวดแม่นี่
หลายงวดอยู่เดะเนาะ
ค่ะ หลายงวด สามสี่งวด
ตั้งแต่ห้าหกมาหลายงวดแล้ว
งวดห้าหก
ที่บ่หางวดเพิ่นบ่
ฝันแม่นแม่นี่ฝันแม่นกัน เอฟ ซีที่จะ
เพราะว่างวด งวดห้าหกน่ะ อั่น ฝันว่านั่น น้องบอกเลขห้าศูนย์กับห้าหก
ค่ะ
เลขเลยมาออกห้าหก
ค่ะ
ตอนนั้น
จ้ะงวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับปู่นาคกับปู่อายตนะที่อยู่ลานถ้ำปู่นาคเนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็เลยแปลตัวเลขออกมาให้ตามนี้เอาเดี๋ยวขอเบิ่งตัวเลขอีกรอบนึงนะคะแม่นี่
ย้ำตัวเลขนะคะ เอฟ ซี สำหรับความฝันของแม่นิฝันแม่นนะคะ
ย้ำตัว เลขจักหน่อยแหน่
หกศูนย์เก้าศูนย์และหกเก้าหกศูนย์
หกเก้านี่กันไว้นี่นี่เบิ่ง
เก้าศูนย์
แม่น
เนาะจ้ะ
และหกเก้านะคะเนาะ
กันไว้ ถ้าเพิ่นกอดกันมา
ค่ะ
<chuckles>
อ่ะ
ตัวใดก็ห้ามันกอดกันมา
หกเก้าจ้า
โอเค
ว่ามันกอดกันมาอีกเนาะ
แม่น
ขอบคุณค่ะ